ฝ่ายค้านนำโดยพรรคก้าวไกลนะครับรุมซัดรัฐบาล บอกว่าการชิงออกกฎกระทรวงล้มสุราก้าวหน้า คุณพิธาเนี่ยเหน็บบอกว่าที่มันเถื่อนก็คือกฎหมายไม่ใช่เหล้า วันนี้มีฝ่ายค้านนำโดยพรรคก้าวไกลนะครับรุมซัดรัฐบาลบอกว่าการชิงออกกฎกระทรวงล้มสุราก้าวหน้านะครับเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยเป็นเหมือนกับ การเล่นการเมืองมากกว่านะครับคุณพิธาเนี่ยเหน็บบอกว่าที่มันเถื่อนก็คือกฎหมายไม่ใช่เหล้า นะครับนะที่มันเถื่อนก็คือกฎหมายไม่ใช่เหล้านี่เป็นวาทกรรมอันนึงที่ทิ้งเอาไว้ให้เราได้ติดตามกันว่า ไอ้กฎกระทรวง ที่ออกมาเมื่อคืนเนี่ยนะฮะ มันล้มเสียงในสภากับการผ่านกฎหมายสุราก้าวหน้าแบบไหนอย่างไรส่วนภูมิใจไทยนะครับยังยืนยันคำเดิมบอกว่าน่าจะไม่เอาด้วยกับสุราก้าวหน้านะครับ นะส่วนผลคงได้ติดตามกันใน อย่างช้าก็ค่ำวันนี้นะครับดูภาพบรรยากาศในการประชุมวันนี้กันครับ เรื่องของภาษีสรรพสามิตนะครับที่ฝ่ายค้านรุมซัดรัฐบาลในวันนี้ก็เกี่ยวเนื่องกับสุราก้าวหน้านั่นแหละครับว่าชิงออกกฎกระทรวงกันก่อนเพื่อจะล้มกฎหมายสุราก้าวหน้าด้านคุณพิธาบอกว่าที่เถื่อนก็คือกฎหมายไม่ใช่เหล้านะฮะไอ้การเถื่อนเนี่ย ก็คือกฎหมายที่เอามาเล่นกันเนี่ยนะไม่ใช่เรื่องเหล้านะครับส่วนคุณธีรัชชัยขอให้สสยืนข้างประชาชนอย่าทำตามคำสั่งประยุทธ์ต้อยต้อยต้อยขณะที่ภูมิใจไทยน่าจะไม่เอาด้วยกับกฎหมายนี้นะครับ เวลา 11:20 น.ที่มีการประชุมสภาผู้แทนราษฎรในสมัยการประชุมสามัญประจำปีครั้งที่ 2เป็นวันแรกมีนายชวนหลีกภัยประธานสภาผู้แทนราษฎรเป็นประธานการประชุมพิจารณาร่างพระราชบัญญัติภาษีสรรพสามิตและก็พรบสุราก้าวหน้าที่ทางคณะกรรมาธิการพิจารณาไว้เสร็จแล้วนะครับมีทั้งหมด7มาตราโดยจะเป็นการพิจารณาวาระที่2นะครับเป็นวาระที่2เท่านั้นนะยังมีอีกด่านหนึ่งนะครับเรียงตามมาตรา สำหรับมาตรา3ให้ยกเลิกความในมาตรา153พรบภาษีสรรพสามิต2560เพื่อไม่ให้เกิดการกีดกันการแข่งขันผ่านกำลังการผลิตกำลังแรงม้าทุนจดทะเบียนและจำนวนพนักงาน โดยคุณวิรัต พันธุมผลสสบัญชีรายชื่อภูมิใจไทยอภิปรายว่าเท่าที่ตนรับรู้มาคือการผลิตสุราที่ไม่ได้รับอนุญาตซึ่งบางครั้งมีการจำหน่ายด้วยนะมีการผลิตที่ไม่ได้มาตรฐานนะฮะภูมิใจไทยซัดอย่างนี้เลยนะ และการผลิตพื้นบ้านเนี่ยใช้กรวยสังกะสีที่เป็นสนิมด้วยบางครั้งชาวบ้านใส่กรัมม็อกโซนด้วยเพื่อเร่งปฏิกิริยา และก็ส่งกลิ่นเหม็นในพื้นที่ใกล้เคียงจึงเป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงตนจึงไม่ติดใจในการปฏิบัติตามกฎกระทรวงผลิตสุรา 2565 เพราะว่ากฎหมายนี้ไม่ได้เป็นการควบคุมชาวบ้านไม่ให้ผลิตแบบสิ้นเชิงนะครับเพราะงั้น ภูมิใจไทยสนับสนุนมติครม.ที่ชิงออกมาหักดิบ สุราก้าวหน้านะครับ ส่วนคุณเท่าพิภพลิ้มจิตรกรสสกทมพรรคก้าวไกลเป็นผู้ขับเคลื่อนกฎหมายนี้ในฐานะกรรมาธิการท้วงว่าเรื่องคุณภาพและสิ่งแวดล้อมเนี่ยไม่ได้ระบุในร่างพรบสุราก้าวหน้าก็จริงแต่ก็มีกฎหมายฉบับอื่นที่ควบคุมอยู่แล้วโดยกฎหมายฉบับนี้คือการให้อำนาจนะไปแก้ไขกฎกระทรวง ซึ่งมีการปลดล็อกนะครับแต่ก็มีอีกล็อกขึ้นมาอย่างเช่นการเอากำลังการผลิตเบียร์10 ล้านลิตรออกไป นะครับและให้ไปทำ EIA หรือการประเมินผลกระทบทางสิ่งแวดล้อมแทนทั้งที่จริงการทำ EIA อาจจะไม่สำคัญกับการทำโรงเบียร์ขนาดเล็กมากส่วนการทำสุราพิเศษอย่างเช่นบรันดี นะครับหรือลิเคียวซึ่งกฎกระทรวงก็ยังไม่มีการแก้ไขในส่วนนี้กฎหมายฉบับนี้นะ จึงไม่ได้กำหนดแรงม้า และเครื่องจักรเพื่อให้เกิดการปลดล็อกการผลิตสุรากฎหมายนี้จึงสำคัญอย่างยิ่งเพราะการออกโดยสภาผู้แทนราษฎรจึงอยากให้ช่วยกันปลดล็อกโซ่ตรวนนี้ไปให้ได้ ส่วนคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลอภิปรายว่าในมาตรา3เนี่ยศักยภาพของผู้ประกอบการไทยไม่ว่าจะอยู่ในจังหวัดไหนก็จะเป็นผู้ประกอบการระดับโลกได้ทั้งนั้นนะครับถ้าใช้กฎกระทรวงคุม นะครับถ้าใช้กฎกระทรวงคุมผู้ประกอบการไทยก็จะไม่ได้รับการปลดล็อกอย่างแท้จริงแต่มาตรา3เนี่ย ที่ให้ยกเลิก ในมาตรา153พรบภาษีสรรพสามิต2560ก็เพื่อที่จะให้มีการนะครับเพื่อที่จะ ให้ปลดหรือไม่ให้มีการกีดกันการแข่งขันผ่านกำลังการผลิตและแรงม้าทุนจดทะเบียนและจำนวนพนักงานตรงนี้ต่างกันที่จะเป็นการปลดปล่อยศักยภาพของผู้ประกอบการไทยอย่างแท้จริงนะครับที่จะไปได้ระดับโลกซึ่งนโยบายสุราก้าวหน้าไม่ใช่แค่ความเท่าเทียมทางการผลิตแต่เป็นนโยบายเศรษฐกิจการเกษตรในการแปรรูปสินค้าการเกษตรมากกว่าและเป็นนโยบายการท่องเที่ยวไปในตัวด้วย ผมจึงเห็นว่ามีความจำเป็นที่ต้องสนับสนุนร่างกรรมาธิการแก้ไขมาแล้วว่าสิ่งเหล่านี้ถ้าปลดปล่อยศักยภาพได้รัฐต้องเล็กซึ่งแบบนี้รัฐใหญ่ไม่ได้นะครับ เพราะว่าทำให้ศักยภาพไปต่อไม่ได้เปลี่ยนแค่จากจดทะเบียนนะฮะเปลี่ยนแค่จากจดแจ้งของกรรมาธิการไปเป็นอนุญาตนี่ก็เรื่องใหญ่แล้วนะครับเน้นคำนี้นะครับเปลี่ยนแค่จากการแจ้งของกรรมาธิการ ไปเป็นอนุญาตนี่ก็เรื่องใหญ่แล้วเพราะการขออนุญาตจากราชการไทยที่รวมศูนย์เนี่ยยากมากและเป็นการเปิดดุลพิเศษให้ข้าราชการเนี่ยรีดไถ นะเรียกไถแกใช้คำว่าเรียกไถประชาชนพี่น้อง ชาวสุราเนี่ย เป็นเรื่องใหญ่ชอบไปหาโรงงานผลิตเหล้าตอน 3 ทุ่มแล้วก็ไปขอตรวจดูบัญชีตรวจการดำเนินการถ้าอยากให้เรื่องหายไปก็จ่ายมา 50,000 อันนี้แกยกตัวอย่างนะว่าวิธีการไปรีดชาวบ้านเนี่ยท้ายเรื่องหายไปก็จ่ายมา 50,000 นี่คือการมีกฎหมายที่หยุ่มหยิมกฎหมายที่พายเรืออยู่ในอ่างกฎหมายที่ลดกำแพงอันหนึ่งแล้วสร้างกำแพงอีกอันหนึ่งขึ้นมาจึงเป็นดุลพิเศษที่ทำให้ประชาชนไม่สามารถไปถึงศักยภาพระดับโลกของเขาได้ และโดนขูดรีดไถนะที่นายกและรัฐบาลบอกว่ากลัวเหล้าเถื่อนผมว่าที่เถื่อนเนี่ยไม่ใช่เหล้าแต่เป็นกฎหมายครับ คุณพิธาบอกว่ากฎหมายนี้อาจจะไม่มีความหมายกับพวกท่านมากนักแต่สำหรับพี่น้องเกษตรกรและผู้ประกอบการที่เข้ามาสู้ 30-40 ปีตั้งแต่เครือข่ายเหล้าไทยจนมาถึงทุกวันนี้นี่คือโค้งสุดท้าย ที่จะทำให้พวกเขามีความฝันอยู่ในประเทศนะครับต้องเรียนว่าเรามาไกลเกินกว่าจะแพ้ กับสิทธิชุมชนนะครับที่จะทำธุรกิจได้ในการเปลี่ยนให้เกษตรกรเนี่ยนะฮะเป็นผู้ประกอบการให้ได้ นะครับเปลี่ยนนะโภคภัณฑ์ให้เป็นผลิตภัณฑ์แล้วก็หาวิถีในการที่จะ หาฐานะภาษีใหม่ๆนะหาฐานภาษีใหม่ๆหางบประมาณใหม่ๆในการดูแลผลกระทบที่เกิดขึ้นจากสุราไม่ว่าจะเป็นสุรานายทุนหรือว่าสุราที่นำเข้านะครับหรือสุราพื้นบ้านนั่นคือการเก็บภาษีจากฐานอุตสาหกรรมใหม่ที่จะได้จากสุราก้าวหน้าเพื่อนำมาดูแลเยาวชนนักดื่มรุ่นใหม่ให้ดื่มอย่างมีความรับผิดชอบ นะครับ ส่วนอีกท่านหนึ่งคือนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์สสเชียงใหม่พรรคเพื่อไทยครับในฐานะที่เป็นกรรมาธิการเสียงข้างมากด้วยอภิปรายว่าการแก้กฎกระทรวงเมื่อวันที่1พฤศจิกายนที่ผ่านมาเนี่ยเป็นการทำอย่างเร่งด่วนครับ มีการประกาศในราชกิจจานุเบกษาภายในวันเดียวซึ่งไม่ค่อยจะปรากฏในกระบวนการที่ออกกฎหรือกฎหมายใดๆแสดงให้เห็นถึงความเร่งรีบนะก็อาจจะเพื่อให้มีผลกระทบกับกระบวนการพิจารณาในสภาก็เป็นได้แต่กระบวนการในสภาไม่ควรเอาปัจจัยภายนอกนะครับเข้ามาเป็นปัจจัยในการพิจารณากฎหมายยิ่งศักดิ์สูงกว่ากฎกระทรวงเป็นการยืนยันเจตนารมณ์ของสภาในทิศทางการเปิดเสรีสุราเป็นสิ่งที่เราอยากให้เกิดการเสมอภาคกับประชาชนไม่ให้ใหญ่ผูกขาดอีกต่อไปถ้าเราหวังพึ่งว่ามีกฎกระทรวงมาแล้วซึ่งไม่ได้เป็นสิ่งยืนยันได้ว่าให้เกิดความมั่นใจได้เลยว่าในอนาคตทิศทางของสุราจะเป็นไปอย่างไรถ้ากฎหมายฉบับนี้ไม่ผ่านความเห็นชอบจากสภาก็แปลว่ากฎหมายที่เป็นแม่ของกระทรวงเนี่ยไม่มีผลบังคับใช้วันนี้มีกระทรวงนะครับมีกฎกระทรวงออกมา ซึ่งออกมาเมื่อวานมะรืนอาจจะมีกฎกระทรวงไปแก้ไขกลับไปเป็นเหมือนเดิมก็ได้ดังนั้นเราต้องยืนยันในตัวกฎหมายนะครับ นายเกียรติ สิทธีอมรนะครับสสบัญชีรายชื่อประชาธิปัตย์บอกว่าที่ผ่านมาเห็นชัดเจนเลยว่ามีการผูกขาดและการกีดกันแต่กฎหมายฉบับนี้เป็นการแก้เพื่อไม่ให้มีการกีดกันและผูกขาดนี่แม้แต่ประชาธิปัตย์ก็ยังพูดอย่างนี้นะครับ ชมว่าดีกฎกระทรวงที่ออกมาเมื่อวานเนี่ยนะทำให้มีคำถามว่าจำเป็นหรือไม่ที่ต้องออกนะที่ต้องมาแก้กฎหมายแต่กฎกระทรวงเนี่ยเป็นเพียงวิธีปฏิบัติแต่ถ้าเกิดเราไม่มีกฎหมายที่ระบุไว้ชัดเจนว่าวิธีปฏิบัติต้องยึดโยงกับหลักการอะไร ก็จะทำให้อำนาจกับการกำกับไม่จำ ก็จะทำให้อำนาจของการกำกับเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นไปตามกฎหมายก็ได้นะครับ และฝ่ายบริหารเองก็สามารถเปลี่ยนใจได้หากออกพรบฉบับนี้ไม่ผ่านสภาวันนี้ใช้กฎกระทรวงที่เพิ่งออกมาใหม่พรุ่งนี้อาจจะแก้ใหม่ก็ทิศทางเดียวกันนะครับก็ว่ากันเหมือนเพื่อไทยประชาธิปัตย์ในครั้งนี้เพราะว่าไม่มีความจำเป็นต้องยึดโยงกับหลักกฎหมายนะครับซึ่งมันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาได้ นะเราอยากเห็นกฎหมาย ให้ความเป็นธรรมกับประชาชนนะครับ แต่หลักนี้ต้องไม่ใช่เป็นเรื่องของกฎกระทรวงดังนั้นส่วนตัวคิดว่าควรสนับสนุนกฎหมายฉบับนี้และอย่าเข้าใจผิดว่ากฎกระทรวงนี่คือคำตอบนะครับคุณชาดาไทยเศรษฐ์เนี่ยนะอภิปรายในฐานะที่ตนเป็นสสมุสลิมนะครับ นะภูมิใจไทยท่าทีเป็นยังไงฮะ อย่างไรเสียก็ต้องลงมติงดออกเสียงร่างกฎหมายฉบับนี้แน่นอนนะครับแกบอกในฐานะที่เป็นสสมุสลิมขอเรียนว่าเราไม่ควรนำกฎกระทรวงที่ออกมาเมื่อวันที่1พฤศจิกายนที่ผ่านมาเกี่ยวกับเรื่องนี้มาเป็นตัวชี้วัดว่าจะรับหรือไม่รับนี่แกอธิบายก่อนว่าอย่าเอาสิ่งที่เป็นภายนอกสภา มาพิจารณาในสภานะครับ ว่าจะรับหรือไม่รับแล้วก็พรบที่กำลังจะออกอยู่เนี่ยใหญ่กว่ากฎกระทรวงแต่สิ่งที่กังวลนี่แกกังวลแกบอกกังวลส่วนตัว คือปัญหาตัวเลขผู้เสียชีวิตจากเทศกาลต่างๆทั้งปีใหม่และสงกรานต์ คุณและโทษของสุราอันนี้เข้าใจได้เพราะแกเป็นสสมุสลิมนะแกอาจจะมองในแง่มุมที่ไม่เหมือนชาวบ้านก็ได้ไม่ว่ากันนะครับส่วนนายธีรัชชัยพันธุมาศสสบัญชีรายชื่อก้าวไกลทิ้งท้ายบอกว่าวันนี้เป็นการวัดใจสสครับ ว่าจะกดตามต้อยๆตามประยุทธ์จันทร์โอชาที่สั่งมาหรือไม่ถ้ากฎหมายฉบับนี้ไม่ผ่านแสดงว่ายังมีสสที่เชื่อฟังประยุทธ์อยู่เรื่องนี้เป็นการวัดใจว่าเรายืนข้างคนผูกขาดหรือยืนข้างประชาชนจึงขอให้ประชาชนไปเช็คชื่อสสที่โหวตได้เลยเรื่องนี้ไม่ต้องรอรัฐบาลหน้าแล้วค่อยทำจึงอยากให้ขอสมาชิกยืนข้างประชาชนครับ ก็ถือว่าบรรยากาศเดือดกันใช้ได้เลยนะครับ นะเราเองฟังข่าวอย่างนี้คงมีความเห็น กันอยู่ในทิศทางต่างๆอยู่ไม่น้อยนะครับหน้าที่ของเราก็คอยสังเกตก็แล้วกันว่าคนที่เราเลือกไปเนี่ยยืนข้างไหนถ้าเราอยากได้สุราก้าวหน้าซึ่งเป็นหลักที่เอาไว้ให้กระทรวงเนี่ยยึดทำงานเพราะว่าอย่างที่บอกครับกฎกระทรวงมันเปลี่ยนกันได้โดยไม่ต้องมีหลักอะไรมายึดนะครับแค่ไม่ผิดกฎหมายก็ทำได้แต่ว่าถ้าได้กฎหมายเนี่ยมันมีความศักดิ์สิทธิ์มากกว่า
สนับสนุนโดย ปุ๋ยเคมีตราราชสีห์มงกุฎปุ๋ยคุณภาพดีคู่เกษตรกรไทย ผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอน สนใจติดต่อคุณเกรียงไกร 095 460 5580